อยู่ที่โรงแรมพีลูด กาญจนบุรีนะเจ็ดโมงเช้าครับอากาศดีดี สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เรา มีนัดกับพรรคพวกนะ ไปกันที่ หลายที่แหละนะฮะ ตามโปรแกรมของไปกับพวก สื่อ สื่อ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 วิทยุกระจายเสียงไทยครับ คณะของเรามาจากนครปฐม มาตั้งแต่ไก่โฮ อ่ามาตั้งแต่ไก่โฮ มา รอ กันอยู่ที่ ค่ายมณฑลทหารราบที่เก้าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นี่คณะของเสี่ยตั้ม คุณผู้ชงนะ
ครับ
ก็
มารอคณะท่านเลขาอยู่ที่
เป็นอืม อ่า
หน้าบกพลรเก้า
ครับ
นะครับก็ประมาณเก้าโมงครึ่งน่าจะได้ฟังบรรยายสรุปแล้วก็เดินทางกันต่อไปที่
อืม
ด่านชายแดนด่านเจดีย์สามองค์นะครับแล้วก็ไปที่เขื่อนวชิราลงกรณ์
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้กลับมาฟังบรรยายสรุปจากคณะผู้ว่าจังหวัดกาญจนบุรีที่โรงแรมพีหลูนะครับแล้วก็วันที่สองเราจะไปมอบศูนย์การเรียนรู้ ที่โรงเรียนบ้านหลุมหินนะครับเวลาเก้านาฬิกาของวันที่สองเชิญมาร่วมกันแล้วก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยครับ
อืม
ประมาณยี่สิบกว่ากิโลตรอหน่อย
อืม
แล้วทางเราก็เห็นแล้วว่าทางมัน
อืม
เมืองกาญก็บอกดิโทรไปเรียกสองแถวไปเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่วัยรุ่นใจร้อน
อ่า มีมีหนุ่มรูปหล่อหน้าตาดีนี่แหละคุณตั้มผู้ชงนี่แหละนะที่ไม่เงียบนะฮะ มีอะไรอะไรนี่นะทางเอ่อพวกเราชาวสื่อวิทยุกระจายเสียงไทยนะครับ โทรมาทำไมตอนนี้วะ กำลัง
ตอนนี้เงียบพระทาน
อ่า
ไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นด้วยไปเราถ่ายก่อนได้เปรียบถ่ายก่อนมายืนตรงนี้เร็วเร็วเร็ว มายืนรวมมายืนรวม
เป็นนายทหารเวรกองบัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าในระหว่างปฏิบัติ
ที่เป็นการติดปัด สามารถคุยแล้วจะใช้ประโยชน์ได้เลยนะ เป็น โฆษกใหญ่นะครับ
มีพาไปทานข้าวด้วยฮะ
สวัสดีครับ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  เดี๋ยวพี่ต้องเข้าประชุมกับ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดสวัสดีครับ
อ๋อครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้โสดทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณป้าคุณลุง
สวัสดีผู้โสดทุกท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ผู้โสดทุกท่านครับ
หนึ่งสอง ขอเชิญพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าแถวเป็น ตามจุดนะครับ พี่ที่ขึ้นมาที่หลังนี่ก็ให้ยืนตรงกับคนด้านหน้าได้เลยนะครับเพราะด้านหน้าเขายืนเป็นหลักไว้ให้แล้วครับเว้นช่องกลางไว้สักนิดนึงนะครับเว้นช่องกลางไว้ครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี อืม
เดี๋ยวไปจานช่วยนะ
หน้าตา
ดีครับ
ถวายความเคารพพระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลรัชกาลที่หนึ่ง ตรงหน้าโอ้ยอัด มือลง
สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่หนึ่ง พระนามเดิมว่า บุญมา ทรงเป็นพระอนุชาธิราชในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชองค์ประถมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงเป็นแม่ทัพที่เข้มแข็งเด็ดขาด ทรงพระปรีชาสามารถด้านการศึก จนเป็นที่ครั่นคร้ามแก่อริราชศัตรู ถึงกับยกย่องเชิดชูถวายพระนามว่า พระยาเสือ พระองค์ทรงนำทัพไปปราบปรามข้าศึกขยายพระราชอาณาเขตไปทั่วทิศสานุทิศ ทรงกระทำการศึกครั้งยิ่งใหญ่ และสำคัญที่สุดคือ สงครามเก้าทัพ ภายหลังจากการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ได้เพียงสามปี ฝ่ายกรุงหงสาวดีได้จัดกำลังเป็นเก้ากองทัพโดยมีกองทัพหลักรุกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์จังหวัดกาญจนบุรี ด้วยไพร่พลถึง แปดหมื่นเก้าพัน คนฝ่ายไทย จัดกำลังเป็นสี่กองทัพ กองทัพหลักตั้งรับข้าศึกที่เข้ามาทางด่านพระเจดีย์สามองค์ ด้วยกำลังเพียง สามหมื่น คน พระองค์ทรงเป็นแม่ทัพและสามารถนำกำลังรบชนะข้าศึก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด ซึ่งถือเป็นวันชนะศึกณสมรภูมิทุ่งลาดหญ้า โดยฝ่ายอริราชศัตรู ต้องพ่ายแพ้ถอยทัพกลับไป อย่างย่อยยับที่สุดพระวีรกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อผืนแผ่นดินไทย สืบต่อมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ กองพลทหารราบที่เก้าจึงขอพระราชทานอนุญาต อัญเชิญพระบวรราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่หนึ่ง มาประดิษฐานณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เพื่อเป็นมิ่งมงคล เป็นที่สักการะและเตือนสติลูกหลานไทย ให้รักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ด้วยชีวิต เชกเช่นบรรพบุรุษนักรบกล้า และจะเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้เหนือเกล้าตลอดไป
ครับ ขออนุญาตคณะผู้บังคับบัญชาถอดหมวกครับ ครับขออนุญาตคณะผู้บัญชาสวมหมวกครับ ตรงหน้าไปหัด มือลง ครับจบขั้นตอนถวายราชสักการะครับ ครับขออนุญาตเชิญคณะนะครับไปที่ห้องประชุมสองนะครับ โดยเดินผ่านด้านหลังครับ ขออนุญาตคณะระมัดระวังในการเดินตรงด้านหลังนะครับมีกำลังก่อสร้างอยู่ครับกำลังซ่อมแซมท่อระบายน้ำอยู่นะครับ
และคณะเครือข่ายสื่อมวลชน สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมที่เคารพทุกท่านครับ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้าท่านพลตรีวุฒิชัยนาควานิช ได้มอบหมายให้ผมพันเอกปิยพงศ์ปิ่นพันธ์ รองผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า รองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรี เป็นผู้แทนในการต้อนรับท่านและคณะในวันนี้นะครับ กองพลทหารราบที่เก้ากองกำลังสุรศรีรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านและคณะได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาศึกษา ดูงานและรับทราบข้อมูล ในเรื่องของภารกิจการจัด งานด้านความมั่นคงที่กองพลทหารราบที่เก้ากองกำลังสุรศรีได้ดำเนินงาน มีเรื่องนโยบายและกรอบแนวทางการปฏิบัติงานตามนโยบายของรัฐบาล และการสั่งการของผู้บังคับบัญชาทุกระดับที่ได้ดำเนินการ โดยกำลังพลในทุกระดับได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละอดทน เพื่อให้บรรลุภารกิจตามที่ กองทัพบกได้มอบหมายและสั่งการ ซึ่งในลำดับต่อไปกระผมขออนุญาต ให้ท่านและคณะได้กรุณารับชมวีดิทัศน์ ระบบมัลติมีเดียของกองพลทหารราบที่เก้ากองกำลังสุรศรี หลังจากที่ได้รับชมวีดิทัศน์แล้วหากท่านและคณะมีข้อซักถามหรือข้อเสนอแนะ ประการใดกรุณาซักถามเพื่อให้คำแนะนำโดยกองพลทหารราบที่เก้าและกองกำลังสุรศรียินดีน้อมรับเพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาแนวทางการปฏิบัติงานให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุญาตเรียนเชิญชมครับ
ณสถานที่แห่งนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด เป็นสมรภูมิรบครั้งสำคัญในสงครามเก้าทัพสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ร่วมกับสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่หนึ่งพระราชอนุชา กับพระเจ้าประดุงกษัตริย์พม่า การป้องกันชายแดนในภาวะปกติ กองพลทหารราบที่เก้าได้จัดตั้งกองกำลังสุรศรีรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนด้านตะวันตกในเขตกองทัพภาคที่หนึ่ง ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คิดเป็นความยาวตลอดแนวชายแดนประมาณ แปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร ช่องทางที่สำคัญในเขตรับผิดชอบของกองกำลังสุรศรีมีช่องทางที่สำคัญจำนวนสี่ช่องทาง
อืม ฟังฟังสะเคลิ้ม
ระหว่าง เวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้นะครับ ในขณะนั้นประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย ซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยก็สนับสนุน คนยุทโธปกรณ์ แล้วก็ดำเนินการในการเข้าช่วยเหลือเวียดนามใต้ ในการต่อสู้กับลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับในช่วง ก่อนปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในช่วง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับ ก็มีกองพลแล้วก็ทหารอาสาที่รับจากประเทศต่างๆ ประเทศไทยก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัด ทหารอาสาเข้าร่วมในสงครามเวียดนาม แล้วก็มีผลัดจำนวนสองผลัดนะครับ ก็มีผู้บังคับบัญชาในอดีตเนี่ยก็จัดกำลังไป
ผู้พันที่นี่ว่าที่กองพลที่เก้าเนี่ยนะครับมีถึงสิบห้ากองพันนะครับนอกจากพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับพื้นที่ในความรับผิดชอบเนี่ยมีในส่วนจังหวัดไหนบ้างแล้วก็ส่วนงานที่ทางกองพลที่เก้าเนี่ยนะครับได้ดูแลช่วยเหลือประชาชนเรื่องราวของความมั่นคงต่างๆเนี่ยนะครับคือพวกเราเนี่ยเป็นเครือข่ายสีขาวเพื่อความมั่นคงมีทั้งสื่อวิทยุนะครับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อทีวีนะครับก็อยากจะฝากถึงท่านรองผู้การที่นี่นะครับว่าถ้าจะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเรามีพื้นที่ของสื่อเนี่ยนะครับในภาคกลางเนี่ยเป็นจำนวนมากที่อยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงท่านว่าถ้าเกิดมีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนนะครับได้รับรู้ถึงภารกิจหน้าที่ของเราตรงนี้เนี่ยนะครับก็ฝากถึงท่านผ่านทางผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์ท่านเลขานะครับท่านพลตรีทศินเพื่อให้พวกเราเนี่ยช่วยเผยแพร่เรื่องราวของทหารที่นี่ได้นะครับขอบคุณครับ
อันแรกก็คือภารกิจนะครับ ภารกิจที่กองพลทหารราบที่เก้ารับผิดชอบนะครับ ภารกิจแรกก็คือการป้องกันชายแดน ในภาวะปัจจุบันเนี่ยเรากับ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือ เมียนมานะครับ ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อประมาณ แปดร้อยสี่สิบ กว่ากิโลนะครับ ตามที่รับทราบจากตอนเหนือ